สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันช่วงย่ำมือแรงพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้พี่น้องผม เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งหาเบิ่งยากยากพี่น้อง นี่พี่น้อง เพิ่นเอิ่นว่า สมุนไพรเกล็ดปลา เพิ่นเกิน เกล็ดลิ้นเพิ่นเกินเกล็ดมังกรเกินพี่น้องมีชื่อหลายชื่อ แต่ว่าแถวนี้เอิ่นเกล็ดปลา สมุนไพรเกล็ดปลาพะนะพี่น้อง เราเป็น ไม้พุ่มขนาดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไม้พุ่มขนาดเล็ก นี่ครับมี ชื่อเอิ่นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ ต้นรูปตีนต้น เกล็ดลิ้นใหญ่เกล็ดปลากาสามปีกใหญ่ และก็ อีกหลายชื่อพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นแนวใดบุนี่ คอมเมนต์มาเว้าสู่ฟังในเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้พุ่มที่มีความสูงหนึ่งถึง สองเมตร หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เมตรพี่น้อง ลำต้นตรงแต่กิ่งก้านสาขาโปร่ง ตามกิ่งอ่อน ยอดอ่อนมีขนปกคลุม นี่ ลักษณะเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นตะหักเป็นไม้ประดับก็เป็นได้อพี่น้องเด้อ ลักษณะของเรา สวยงาม พบอยู่จีนตอนใต้เลื่อยลงมาถึงมาเลเซีย ประเทศเฮ้าประเทศไทยเฮ้าพออยู่สุหม่องพี่น้องตามป่าเบญจพรรณป่า ผัดใบ ป่าดงดิบ ลักษณะใบนะครับเป็นใบประกอบแบบสามใบพี่น้องนี่นี่ลักษณะใบของเรา เป็นใบประกอบแบบสามใบหาเบิ่งยากยากพี่น้อง เป็นใบประกอบแบบสามใบ ใบของเราก็เป็นรูปขอบขนานพี่น้องแล้วก็มีคลื่นใบชัดเจน มีเส้นใบชัดเจนท้องใบก็จะออกสี สีเขียวเขียวเขียวจางๆนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขนของเราหนุ่มๆนี่พี่น้องมีขนปกคลุม เห็นต้นหน่อยของเราต้นใหญ่ก็ก็เคยเห็นอยู่เคยถ่ายลงอยู่แต่ว่าตัวนี้ บริเวณนี้เกิดเกิดต้นเดียว อัน สรรพคุณทางยาของเราดีดีพี่น้อง พี่น้องเคย เคยเห็นคนป่วยที่มีอาการ ผอมแห้งแรงน้อยนะพี่น้อง ใจสั่น ลังเทียกันบอกไปตัวทีบ เพ้อข้างนะ ฝ่ายผูกแขนเต็มแขนเต็มขา ทางยาเพิ่นเอิ่นทางแพทย์แผนไทยเพิ่นเอิ่นต้นเอ้ยป่วยคุณไสย ป่วยอันเขาเอิ่นโรคคุณไสยไหมพี่น้อง เนี่ยโรคคุณไสยกะ ยาสมุนไพรที่ซอยโรคคุณไสยได้ก็คือ ต้นเกล็ดปลา สรรพคุณทางยาของต้นเกล็ดปลานะครับพี่น้อง รากเกล็ดปลา ใช้รากใช้ผสมกับรากดูกอึงรากสามกาสามปีกใหญ่ รากโมกมันรากหางไม้จอกต้มน้ำดื่ม แก้คุณไสยแก้โรคคุณไสย โรคคุณไสยมีอาการ ผอมแห้งแรงน้อยใจสั่นบางครั้งเพ้อร้องไห้นั่นสิพี่น้องกลุ่มดีกลุ่มไหลผอมแห้งแรงหน่อย ฝ่ายผูกแขนเต็มแขนเต็มขาอยู่ซื่อกับนางไห้นางหองสินะก็เอิ้นโรคคุณไสย ตัวนี้แก้ได้เลยพี่น้องหายขาด นอกจากนั้น รากยัง ต้มน้ำดื่ม แก้ไข้จับสั่น หมอยาพื้นบ้านจังหวัดมุกดาหารใช้ราก ปรุงเป็นยาแก้ไข้นะครับ รากหมอยาพื้นบ้านอุบลใช้รากต้มน้ำดื่มแก้ริดสีดวงทวารบรรพี่น้อง เพิ่นเอิ่นว่าต้นเกล็ดปลา ล่างหมองก็เอิ่น ต้นเกล็ดมังกรต้นเกล็ดลิ้นนั่นสิพี่น้อง กาสามปีกใหญ่คือก็เอิ่นคือกัน แต่ว่ามีอยู่สองสามสายพันธุ์เนี่ยพันธุ์แบบนี้พันธุ์ใหญ่ก็มีพันธุ์ใหญ่ๆสองเมตรสามเมตรก็มี ครับนี่ประมาณนี้พี่น้องนี่คือสมุนไพรเกล็ดปลา สรรพคุณเอกของเราก็คือรักษาโรคคุณไสยด้วยพี่น้องเด้อ โรคคุณไสยเป็นจังไดกะ บอกไปในคลิปเลย อ่าครับประมาณนี้พี่น้องผม ก่อนจากนะครับฝากพี่น้อง ไว้เด้อ สมุนไพรมีทั้งคุณทั้งโทษนะครับที่กินสิใส่ต้องศึกษาจากแพทย์แผนไทยหรือผู้รู้ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรดีๆ นะครับผม มื้อนี้อำลาพระจากพี่น้องด้วยภาพของสมุนไพรเกล็ดปลานะครับหมอยาหางใหม่ขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับผม